คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรในส่วนของเด่นหลักร้อยบนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นขอให้แนะนำให้ไปกดในส่วนของปุ่มการกดติดตามก่อนนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับ จะได้รู้ก่อนแรกๆนะครับ ในการลงสูตรนะครับ จะได้นำไปประกบเลขและซื้อลอตเตอรี่ก่อนได้ก่อนใครนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นที่เราจะเชื่อในสูตรใด แล้วก็ต้องนำมาดูสถิติก่อนใช่ไหมครับว่าสถิตินั้นเป็นจริงและน่านำไปใช้มากน้อยเพียงใดนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในสูตรนี้สูตรเริ่มเดินตั้งแต่นี้นะครับหนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมหกสามนะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามนะครับ สถิติก็ทั้งหมด สิบสองงวดการคำนวณนะครับ โดยที่ไม่หลุดเลยนะครับ แล้วก็ลองดูเผื่อถูกใจก็สามารถนำเอาไปใช้ได้นะฮะ เรามาดูในการคำนวณก่อนนะครับ ในการคำนวณนะเราใช้ในส่วนของอ่ะมาดูครับอ่ะเราใช้ในส่วนของหลักแสนครับ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยห้านะครับ สามห้าสิบห้าบวกด้วยหลักพันรางวัลที่หนึ่งครับ คูณด้วยสาม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหลักสิบล่างครับ คูณด้วยสองบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสอง ห้า สอง สิบนะครับ บวกกันแต่ละตัวนะครับ สาม ห้า สิบห้า บวกเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด บวกแปด แปด สอง สิบหก บวกด้วยสาม บวกด้วยสอง บวกด้วยห้า สอง สิบนะครับ สิบ บวกรวมกันได้เท่ากับสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าครับเป็นยี่สิบสองใส่สองนะครับ สองบวกสองบวกสองคงที่ครับเป็นสี่ สี่บวกสี่บวกเจ็ดครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองครับได้สองนะหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามนะครับได้แต้มรวมอ่าได้หลักร้อยครับรางวัลที่หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สามนะครับ สอง สี่ หนึ่ง สามเรามาดูนะครับสิบหกกรกฎาคมครับ ออกแปด เจ็ด สาม สอง แปด หก สองตัวล่างห้า สามนะครับ แต่ละหลักนะครับคูณ คูณ คูณแล้วก็บวก แล้วก็บวกแล้วก็บวกด้วยนะครับบวกด้วยตัวคูณ นะครับได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดนะครับสิบแปดบวกห้าคงที่ครับเป็นยี่สิบสามใส่สาม สามบวกสอง เป็นห้า ห้าบวกเจ็ด ห้าบวกเจ็ดก็เป็น ห้าบวกเจ็ดก็เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกอีกสองคงที่เป็นสี่ครับได้หลักร้อยครับสาม ห้า สอง สี่ นะครับอันนี้หลักร้อยร้อยหนึ่งคือเลขสองเห็นไหมครับเข้ามาหลักร้อยนะครับ ต่อมาครับหนึ่งสิงหาคมครับห้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่ง สองตัวล่างออกเก้า สองใช่ไหมครับหลักร้อยร้อยหนึ่งคือเลขสามเลขสามเข้ามาครับ ต่อมาครับหนึ่งสิงหาคมครับห้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่ง สองตัวล่างออกเก้า สอง นะครับ เรามาดูกันครับ สักครู่ครับขอปรับมุมกล้องนิดนึง อ่ะ สาม ห้า สอง สี่ใช่ไหมเลขสามเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยแล้วหนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งสิงหาคมครับห้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่ง สองตัวล่างเก้า สอง นำแต่หลักครับมาบวกรวมมาคูณแล้วบวกรวมกันนะครับ รวมกันได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้าครับเป็นยี่สิบแปดใส่แปด แปดบวกอีกสองที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกอีกสองที่ครับเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าใส่เก้าได้แปดศูนย์เจ็ดเก้าครับในหลักร้อย ต่อมาครับหนึ่งสิงสิบหกสิงหาคมครับออกเก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง สองตัวล่างแปด แปดครับ หลักร้อยร้อยหนึ่งคือเลขแปดเลขแปดเข้ามานะครับมาทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่าเราเป็นโฟกัสหลักร้อย ต่อมาครับ สิบหกสิงหาคมครับนำมาคำนวณต่อครับคูณ คูณคูณแล้วก็บวกแล้วก็ บวกครับแล้วก็บวกตัวคูณด้วยนะครับ ได้เท่ากับผลรวมข้างบนได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกห้าเป็นสามสิบเก้าครับใส่เก้า เก้าบวกอีกสอง เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดครับเป็นแปด แปดบวกอีกสองครับเป็นสิบใส่ศูนย์นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับหนึ่งกันยายน ออกเก้า เก้า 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 เจ็ด สองตัวล่างเก้า แปดครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคือเลขเก้านะครับเลขเก้าเข้ามาแถมมาในหลักสิบด้วยนะครับมาข้างบนข้างล่างเลย นะครับต่อมาครับหนึ่งกันยายนครับ นำแต่ละตัวมาบวกรวมกันครับ คูณก่อนแล้วนำมาบวกนะแต่ละตัว ได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าเป็นสี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกอีกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกอีกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง นะครับได้หลักร้อยครับศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง นะครับ สิบหกกันยายนครับ ออกสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างออกห้าเจ็ดนะครับ หลักร้อยน้อยหนึ่งคือเลขศูนย์เลขศูนย์เข้ามาเห็นไหมครับ ต่อมาครับสิบหกกันยายนครับสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม สองตัวล่างห้าเจ็ด นำแต่ละหลักครับมาคำนวณนะครับด้วยตำแหน่งเดียวกัน สอง เห็นไหมครับคูณแล้วก็บวก คูณแล้วก็บวกแต่ละตัวแต่ละหลักนะครับบวกบวกแล้วก็บวกมา ได้ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ห้าสิบสามบวกห้าเป็นห้าสิบแปดใส่แปด แปดบวกอีกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกอีกเจ็ดคงที่ครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกสองเป็นแปดเป็นเก้านะครับได้แปดศูนย์เจ็ดเก้าครับในหลักร้อยนะ เราโฟกัสที่หลักร้อยก่อนนะครับ หนึ่งตุลาคมครับออกแปดสาม แปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม สองตุลาห้าเก้าครับ หลักร้อยเป็นเลขแปดครับเลขแปดเข้ามานะครับแถมมาในหลักสิบด้วยซ้ำนะครับเลขเก้าเห็นไหม มาทั้งหมดล่างๆ ต่อมาครับหนึ่งตุลาคมครับแปดสามเจ็ด แปดเก้าสาม สองตุลาห้าเก้าครับ คูณแต่หลักครับคูณแต่หลักออกมา คูณเสร็จแล้วบวกกันนะครับได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าเป็นสามสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกอีกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่งได้ศูนย์ สอง เก้า หนึ่งนะครับ ต่อมาครับสิบหกตุลาคมครับออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่ง สองตุลาออกสามแปดนะครับ หลักร้อยแล้วหนึ่งคือเลขศูนย์เห็นไหมครับเลขศูนย์เข้ามา มีเลขอื่นอีกไหมอ๋อแถมมาในหลักหน่วยด้วย นะครับ ต่อมาครับสิบหกตุลาคมครับ สิบหกตุลาคมนำแต่ละหลักครับคูณแล้วก็บวกกันแต่ละหลักนำคูณแล้วบวกกันแล้วก็บวกด้วย บวกก็บวกด้วยตัวคูณนะครับที่มาคูณกัน ได้เท่ากับสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกห้าครับสามสิบเก้าบวกห้า เป็นสี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกอีกเจ็ด หกบวกเจ็ดก็เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกอีกสองก็เป็นห้าได้สี่หกสามห้านะครับเรามาดูกัน หนึ่งพฤศจิกายนครับหกสามออกห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับ นำตัวคูณแต่ละตัวครับบวกรวมกัน ได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้า สามสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสามสิบหกใส่หก หกบวกอีกสองเป็นแปด แปดบวกอีกเจ็ดครับ แปดบวกอีกเจ็ดก็เป็น สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกอีกสองคงที่ครับเป็นเจ็ดได้หลักร้อยครับหกแปดห้าเจ็ดครับ หกแปดห้าเจ็ดเรามาดูกันนะครับสิบหกพฤศจิกายนครับออก เก้าเจ็ดสอง หกหกหนึ่ง สองตัวล่างออกสี่หกนะครับหลักร้อยแล้วหนึ่งคือเลขหก เลขหกครับแถมมาในหลักสิบตัวเราก็แถมมาข้างล่างด้วยนะครับ ต่อมาครับสิบหกพฤศจิกายนครับ เก้าเจ็ดสองหกหนึ่ง สองตัวล่างสี่หกนะครับ นำแต่ละตัวครับมาคูณก่อน นะครับแล้วก็บวกด้วยตัวที่ไม่ต้องคูณนะครับบวกรวมกันได้เท่ากับ สามสิบห้า สามสิบห้าบวกห้าเป็นสี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกเจ็ด สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกอีกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้ศูนย์ สอง เก้า หนึ่งนะครับ ต่อมาครับเรามาดู หนึ่งธันวาคมครับออกหนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่ สองตัวล่างออกแปดสี่นะครับ นำคูณแต่ละตัวครับคูณ คูณออกมา บวกบวก บวกด้วยตัวคูณนะครับ ได้เท่ากับสามสิบหก สามสิบหก สามสิบหกบวกห้าเป็นสี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ครับเป็นสาม สามบวกเจ็ด สามบวกเจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกอีกสองคงที่ก็ได้สองครับได้หนึ่งสามศูนย์สองนะครับในหลักร้อย นะครับต่อมาครับเรามาดูสักครู่ครับกระดาษติด สิบหกธันวาคมครับออกสองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม สองตัวล่างออกเจ็ดศูนย์นะครับเรามาดูกัน หลักร้อยในเลขเป็นเลขสามใช่ไหมอ่ะเลขสาม เลขสามเข้ามาในหลักตำแหน่งหลักร้อยแถมมาในหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ เลขศูนย์แถมมาข้างล่างด้วยแต่ว่าเราโฟกัสที่หลักร้อยก่อนนะครับ ร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับต่อมาครับ สักครู่ครับ อ่ะสิบหกธันวาคม สิบหกธันวาสิบหกธันวาคมนะครับเรามาดูกันนะครับ สักครู่นะ นะครับแต่ละหลักครับ โอเค กระดาษมันเลื่อน นะฮะอ่ะแต่ละหลักครับ คูณกันนะครับสองห้าสิบบวกด้วยสามหนึ่งสามบวกด้วย เจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยศูนย์บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยแปดสองสิบหกบวกรวมกันครับได้เท่ากับห้าสิบ ห้าสิบบวกห้าเป็นห้าสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกอีกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกเจ็ดคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองเป็นหก ได้หลักร้อยครับห้าเจ็ดสี่หกนะครับเรามาดูกัน สามสิบธันวาคมครับสามสิบธันวาคมในที่เพิ่งออกไปใช่ไหมที่มันออก แปดศูนย์สาม หกสองแปด สองตารางออกหนึ่งเก้าใช่ไหมครับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคืออะไรเลขหก เลขหกเข้ามาครับในตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมครับ ก็มาเรามาคำนวณนะครับ หลักแสนรางวัลหนึ่งคูณด้วยห้าบวกด้วยหลักพันรางวัลหนึ่งคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักสิบล่างคูณด้วยสองบวกด้วย นะฮะหลักหน่วยล่างบวกด้วย นะครับบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสองแต่ตัวบวกรวมกัน แปด ห้า สี่ สิบ สาม สาม เก้าบวกด้วยสองบวกด้วยเก้าบวกด้วยหก บวกด้วยสี่ สอง แปดนะครับรวมกันได้ไหร่ กดเครื่องคิดเลขสิครับ เจ็ดสิบสี่ไหมเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่บวกห้า เจ็ดสิบสี่บวกห้าเป็นเจ็ดสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกอีกสอง เก้า สิบ สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกด้วยเจ็ดคงที่ครับเป็น แปด แปดบวกด้วยสองครับแปด เก้าเป็นสิบ ได้หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะครับ อันนี้เป็น Facebook นะครับสามารถแอดได้นะครับ Facebook หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ ตรงๆตัวเลยครับชื่อห้องเลยนะ สามารถแอดได้นะครับ ตรงสุดนี้นะครับ โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ลง Facebook ตนเองก็ได้นะครับเอาไว้ดูไว้ดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็กดติดตามด้วยละกันนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ก็จะได้รู้ก่อน ลำดับแรกๆนะครับ กับสูตรเด่นร้อยบนสูตรที่หนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับถ้าไงแอดเฟซไว้เผื่อว่าผมปล่อยตัวเลขใน Facebook ก็เป็นไปได้ นะครับ โอเคครับ ขอให้ท่านโชคดีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านครับ รู้ก่อนรู้ก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ